มาตกแห้งไปหน่อย <laughs> มันยัง ปกครองพญาแถนจัง เอาพวกนี้เอาพญาจัง เอ้เขาว่าจังสี่ได้บ้านนี่เมืองนี้สิจะเริ่มสมบูรณ์ด้วยนี่ขอฝนก็ได้ฝนขอฟ้าก็ได้ฟ้าขอท้องก็ได้ท้องขอเงินก็ได้เงิน ระวังเด้อไอ้ายมาไก่หลอกไฟแล้วมาหลูกค่อยเจ้าเลย ไฟมันจะหลูกค่อยละ มันไฟสู้เจ้ากับสู้โอเคปะล่ะ ไฟก็บ่ยอมแพ้ดอกมือนี่ไฟตั้งเขามาเลยพักแล้ว กินใกล้แซ่บแซ่บ ได้เออ ให้ดอกมือนี่เทศบาลเพิ่นมีเต้นให้เฮาใส่บริการอยู่ดอก เออเบิ่งไปโลดงานบ่ได้เก็บบัตรดอกแต่ว่าฝนเข้ามาแห้งเรื่อยๆบ้าง รอดป่ะนี่เขารอดป่ะนี่ เขาสิรอดหรือบ่รอด
โอ้ เอฟ ซี
เขาสิเป็นต่อหรือเขาสิไปนอน <laughs> เอ้ย กูจูดตีเลย แม่นยัง มันก็แห้งไปไหนได้ไหมเฮ้า น้องอาร์ตขอเยี่ยมมิวสิกสวัสดีครับ กูบอกกับว่าตัวหามันดีเอ้ย มันไม่เกี่ยวคือจังไทยบ้านสำนักกับว่า กาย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  จากใกล้ร้านไหนดีลูกพี่ เอาไปซิเบิ้งให้ไฟซ้อมไม่ตี โอ้ย ไก่จะ ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่กลายชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้ คือเสียงคนปวดอุรา จึงร้องครวญหา ข้าวเหนียวบ่มีจักถุงบ่พี่ โอ้ยเจ้าเด็กคือจังสี่บอกพยานแผนบ่เลยปล่อยหนังมาใส่ไก่ซ้ำซะเอาน้องน้องนัดตีเอาไก่ไป
ครับขบวนเรา นี่มีตำรวจมาคุมด้วยนะฮะ <laughs> ตำรวจมาคุมพร้อม นี่ ขบวนของบ้านนางงามนะครับหมู่ที่สองนะครับผมเป็นขบวนของ โตเกียวมิวสิก อ่า เออเออเออ
ขึ้นมาอย่างไร โอ้ย ช่วยด้วย
เป็นไงบ้างพนะ
เป็นไงบ้างหน่อยบึมพอดีไม่ค่อยมากระเป๋าเลยแม่
พอดีเลยมาเอาโทรศัพท์
กูเมื่อยเมื่อย การย่อยจะเสียฝนก็ได้ตกไม่ได้โชว์จักโชว์
เอาไหมเอาไหม เริ่มเลยบอ นี่ค่ะสมบัติค่ะ
แม่อันนี้ของใครอันนี้ของใครนะ อีบ้านของใคร
โอเคเจอกันมืออื่น
โมแมนเป็นไงบ้างระวังไงหลังบึ้มนะโอ้ย ของใครอ่ะ
เอากระเป๋าสิกลับแล้วเด้อ
อ๋ออันนี้ของโตโยต้า
เอารถนะ เกือบเลย เจอไปใส่
มันมีเงินมันมีเงินแล้วนะจี้ มันมีเงินนะ
เป็นไงบ้าง ตลกตอนยืดสึกกับปั่นจักรยานมา
แล้วก็ไปทำไร่อันอันเตียงร่องเขากูงงมาก
เออก็แล้วถามมาว่ากระเป๋าใครเป็นไงบ้าง
ขอบคุณแดนเซอร์นะครับเจอกันที่แปด